สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในช่องปานอ Channel อีกแล้วครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้ววันนี้เรามา เรามา อี พี เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เพราะว่า เออ
อี พี หนึ่งร้อย
ไม่ไม่ถึง แต่วันนี้วันที่ร้อยเจ็ดสิบแล้วแล้วโฮปอยู่ไหนเนี่ยโฮปไปเกิดที่ไหน
เ
แล้วทำไมโฮปไม่ไป set spawn อ่ะ โอเค อี พี นี้เราจะมาสร้างฟาร์มสัตว์กัน ฟาร์มสัตว์ก็จะมีแกะหมูแล้วก็ บัวแล้วกัน
เอาเอาหมูของโฮปก็มาด้วย
ไม่เราจะฆ่า
ทำไมอ่ะ
แล้วไหนโฮปบอกจะปล่อยไง เนี่ย ทุกคนหมูในบ้านโฮปแล้วบ้านโฮปก็มีสองชั้นแล้วเนี่ย แล้วส่วนใหญ่มีแต่หมูอยู่ โอ้โห โอ้ยบ้านโฮปโคตรรกเลย
เราจะปล่อยหมูก็ได้
ไม่เดี๋ยวเอาหมูในเนี้ยไปทำในฟาร์มสัตว์เข้าใจไหม
โอเค
ซึ่งฟาร์มสัตว์เราเราจะไม่ใช้คอกขุดบ่อเหมือนเดิมบ่อเลี้ยงหมูบ่อเลี้ยงแกะบ่อเลี้ยงวัว หรือไม่ก็
บ่อเลี้ยงบ่อเลี้ยงห้าร้อย
คืออะไรแล้วหรือไม่ก็เราจะทำ ไม่ต้องขุดบล็อกอ่ะอันนี้ เอาบล็อกดินต่อขึ้นมาแต่คิดว่าขุดดีกว่านะแล้วตอนนี้คือ ไปอันนี้มาไป End City มาก็ ตอนนั้นเล่นกับโปได้ปีกมาด้วยเอาให้โปแล้วก็ได้กล่อง shulker เดี๋ยวเราทำ shulker box ก่อนดีกว่า เรามีไม้เท่าไหร่เออหนึ่งโอเคได้กล่อง shulker มาแล้ว ได้ shulker box มา ใน อี พี นี้ก็ เราก็ต้องใช้ เจ้าพั่วเราจะใช้ Mister Skibidi หรือพั่วที่เพิ่งค้ามาใหม่วันนี้ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย ของในนี้ส่วนใหญ่ก็มีตั้งชื่ออันนี้มิสเตอร์โบ อ่ะอันนี้มิสเตอร์ดาบ
แล้วก็มิสเตอร์
อันนี้มิสเตอร์เมเด อะไร
มิสเตอร์เมเด
มิสเตอร์ไดมอนด์โอเคเราต้องเรียกชื่อเขาให้ถูกด้วย โอเคเรามี shulker box อยู่สองกล่องเพราะฉะนั้น วางกันเลย แล้วของที่เราไม่จำเป็นเราก็ใส่เข้าไปเลยแล้วกันอย่างเช่น ไข่มังกร Saddle Bundle โอเค แล้วกล่อง shulker ถ้าใครไม่รู้คือเวลาเราทุบของมันก็จะยังอยู่ข้างใน โอเคเราไปขุดบ่อกันทุกคนตอนนี้ก็ลืมบอกครับตะเกียงมาแล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อปลาที่ปลาโคตรใหญ่ปลาตัวโคตรใหญ่อะ โอเคเราหาพื้นที่ก่อนแล้วกัน คือ ตรงเนี้ย ภายใน อาจจะไม่กี่ อี พี อีกสักห้าหก อี พี ป่าอาจจะหายไปทั้งป่าเลยเพราะว่าเดี๋ยว อีกหลายๆ อี พี อันนี้เราจะสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม อย่างเช่นเอ่อสร้างแบบ ไม่รู้อะ พิพิธภัณฑ์แล้วป่าตรงนี้อาจจะหายไปหมดเลยก็ได้ อาจจะต้องย้าย เพราะว่ามีป่าอีกป่าหนึ่งอยู่ตรงนู้นเป็นป่าเหมือนกันป่าเชอรี่ คิดว่าสร้างตรงนี้ก็ได้นะ เราเคลียร์ต้นไม้ทิ้งก่อน โอเคเรามาขุดบ่อกันตอนนี้มอบหน้าที่ให้โฮไป หาสัตว์มา เราจะขุดบ่อหรือ
เฮ้ย ผมเจอแกะแล้ว
ลงไปเลยแล้วเราก็ต้องปีนขึ้นมาให้ได้ด้วยนะ โอเค เราจะขุดบ่อขนาดเท่าไหร่
เออ
ตั้งแต่ตรงนี้ยาวไปถึงตรงนี้หนึ่งบ่อ ความกว้าง
แต่จริงๆฮบ
เท่านี้
ฮบฮบมีเชือกอยู่สามอันแต่ฮบลืมเอามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค เราจะขุดลึกลงไปสักสามบล็อกแล้วกัน ทุกคนดูความรัว คือพวกโคตรเร็วอะขุดโคตรเร็ว เร็วจนตกเลย เร็วจนหยุดไม่ทันนะ เห็นไหม ทุกคนดู เร็วมันเร็วจนหยุดไม่ทันเลย มีเหล็กด้วย มีเหล็กอยู่ด้วย ลืมบอกไปเลยบ้านตัวเองทำห้องใต้ดินแล้วด้วย โอ้โห มีเหล็กตรงนี้ด้วย โอเค ระวัง shulker box ก่อน โอ้โห ดินโคตรเยอะอะ เนี่ยขุดเหล็กมาก่อน
อ้าวเจอลูกหมู
หมู ลูกหมูมันไม่กินข้าวนะโห ไม่เป็นไร อ่ะ รอแกะมา โอเค ตรงนี้มันลึกไปอะ แล้วเราก็ต้องอุดด้วย โอ้ กดผิด โอเค โอเค บ่อแรกเป็นบ่อแกะ เราเอาแกะชมพูเลยแล้วกัน ย้อมสีแกะ อ่ะ เอามาสองอัน
เดี๋ยวพอพอ พอเสร็จเขาก็ปล่อยปล่อยหมูลงมา
โอเค
ปล่อยว่าหมูบ้านโฮ
เฮ้ย แกะชมพู
อ้าวเจอหมูพอดีเลย
โอเค หมู โฮปเอาเข้าไปในบ้านตัวเองก่อนก็ได้ โอเคไหม โอเค
แต่แต่เขาจะเอาลงบ่อเลยอ่ะ
ไม่ อันนี้มันเป็นบ่อแกะ เราต้องมีอยู่สามบ่อ หรือไม่ก็วันนี้ก็ค่อยสองบ่อก่อน ตกแต่งบ่อด้วยทุกคน โอ้ย ฝนตก เราจะตกแต่งเลยกัน เราต้องทำบ่อน้ำ โอเค ตักน้ำมา แล้วเราก็ขุดบ่อน้ำ ตกแต่ง ตกแต่ง ปึ๊บ
ทางนี้โคตร
ทำให้มันดูเป็นธรรมชาติ
ทางนี้โคตรอันตรายโอ้เจอวัว
ฮะ
เจอวัว
พามาด้วย พามาด้วย
เจอแค่หนึ่งตัวเองอ่ะ
ไม่เป็นไรพาพามาเถอะ โอ้ยทุกคนแกะตกน้ำ ทุกคน creeper ระเบิด ฟาร์มแกะ ตาย ไม่โอ้แกะตาย แกะตายแล้ว แกะโดน creeper ระเบิด เมื่อกี้นี้ โซโซร้อนร้อนโอ้โห โอ้โห เรียบร้อยฟาร์มแกะไปละ โอ้ เอาตรงนี้เป็นฟาร์มหมูก่อนก็ได้ โอ้โห เรียบร้อยแกะไปละหนึ่งตัว โอเคโฮปบอสขอหมูหมดบ้านเลยนะ
ได้ได้
หมูทั้งหมดในบ้านโฮปอะต้องไปอยู่ในฟาร์ม โอเคออกมาหมู หมูมันติดอะ เดี๋ยวต้องทุบกำแพงบ้านโฮปก่อน เออออกมาออกมา มาหมู หมูมองไม่เห็น เออโอเค ออกมาให้หมดหมู ออกมาสิ เออโอเค
วัวขึ้นมา
โอเคครับตะเกียงมา แล้วก็ไปตกแต่งฟาร์มหมู เออวางไว้นี่ โอเค ต่อไปเราเอาแค่สองฟาร์มก่อนแล้วกัน ฟาร์มหมูกับฟาร์มแกะ ฟาร์มวัวคือวัวมันหายากอะใน biome นี้ มันเป็น biome ชมพู มันก็จะมีแต่สีชมพู โอเค พาหมูลงไป โอเค หมูลงไปแล้ว โอเค ฟาร์มหมูก็ เดี๋ยวค่อยตกแต่งเพิ่มทีหลัง ต่อไปเราก็ขุดฟาร์มแกะเลย โอเค ทุกคน เมื่อกี้มี Enderman มาก็ฆ่ามาได้บล็อกมาด้วย
แล้วก็โดน creeper ระเบิด
เราจะตั้งฉายา Enderman ว่าอะไรดีช่องอื่นเขาตั้งกัน บางคนก็คุณสยาม คุณๆเลย โอเค เราจะตั้งฉายา Enderman ว่า อะไรดี คุณชมพู คุณชมพู่ เออ โอเค คุณชมพู่ ได้อยู่ชื่อ ได้นะ คุณชมพู่ เออ
ส่งหมูมาแล้วครับ
โอเค ส่งไปบ่อเดิมเลย คุณชมพู่ชื่อก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ดวงตาคุณชมพู่ใส่ไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงแกะ แล้วเมื่อกี้คุณชมพู่ตกบ่อเลี้ยงหมู ลูกทุกคนดู เวลาโฮปถือแครอทหมูมันจะหมูมันจะอัดกันกลายเป็นน้ำพุเลย ดูโห ถ้าเอาสายล่อฟ้ามาวางตรงนี้ แล้วฟ้าผ่าหมูโฮปจะโกรธไหม
เออเออก็ไม่รู้
<coughs> ก็ไม่รู้อีกอะ ก็ไม่รู้หมายความว่าโกรธเลยก็ก็ก็อาจจะมาฆ่าเขาด้วย โอเค บ่อเลี้ยงแกะ ซึ่งแต่ละบ่อก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่เจ็ดคูณเจ็ด แต่
กับเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดทีหลัง ถ้าจะอัปเกรดคือต้องเคลียร์ตรงนี้ทิ้งหมดเลย
โอเค เพื่อจะฆ่าตัวตาย
โอเค นี่คือที่กันฝนสำหรับหมู โอเคครับ ก็ตรงนี้ก็ปักท็อตไว้ตรงนี้ อันนี้คือฟาร์มแกะ แล้วก็มี hay bale วางไว้อันหนึ่ง เพราะว่าคราฟไม่พอกะจะเอาสักสี่ห้าอันเลย เอาไปไว้เป็นกองเงี้ยตกแต่ง แต่ฟาร์มหมูรู้สึกมันน้อยไปอ่ะ มันต้องมีอะไรเพิ่มหน่อย แบบ อะไรที่เกี่ยวกับหมูสีชมพู หมูชอบกินแครอทสีส้ม โฮปเวลาโฮปเดินอ่ะ อย่าถือแครอท หมูมันจะหนี หมูมันปีนได้อะทุกคนเนี่ย มัน เนี่ย หมูมันปีนหนีได้ ถ้า แต่ถ้าเราไม่ถือแครอทมันก็ไม่สนใจเลย มันไม่ปีน แต่ไอตัวฟาร์มแกะนี่ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง ตรงนี้มันสูงกว่าบล็อกหนึ่ง โอเค ต่อไปเราก็ไปพาแกะมา ทุกคน หลังจากที่นั่งเล่นมามากกว่าสิบนาที แล้วแล้วเราก็ได้เจอแกะ โอ้ย แล้วแกะไม่เดินนะ
เจ้าหมูอีกแล้ว
โฮปไม่ต้องหาแล้ว เจอแล้วแกะ จะไปทำหลุมศพหมูก็ไปทำเลย เมื่อกี้หมูมันจมน้ำตายทุกคน เมื่อกี้หมูมันในบ่อเลี้ยงหมูอ่ะ มันจมน้ำตายคือ
อะ
ไม่รู้อ่ะ มันไปอัดกันในบ่อน้ำแล้วมันก็ตาย เพราะจมน้ำ โอ้โห แล้วกว่าจะเดินกลับบ้าน บ้านอยู่ข้างบนนู้น
เออ
โอเค ตัดไปตอนไปถึงกันแล้วกัน โอเค อีกหนึ่งปีแล้วก็ได้พาแกะมาแล้ว แล้วผมก็เพิ่งจะได้แกะมาเพิ่ม โอเค เออ กว่าจะได้แกะสักตัว อย่าเพิ่งให้อาหารมัน เข้าใจไหม
เข้าใจ
เราต้องย้อมสีมันก่อน สีชมพู ว่า ปึ๊บ อืม แกะชมพู
หมดพอดีเลย
เออ ดิ โอเค เรามีแกะชมพู ในคอ โอเค แล้วเราแล้วเดี๋ยว จบคลิปไปเราก็ต้องพาหญ้า เอาหญ้าเนี่ย บล็อกหญ้าเนี่ย ลงไปข้างล่าง เพราะไม่งั้นเวลาเราตัดขนแกะ แกะมันจะขนมันจะไม่งอก โอเคนะคะท่าน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
แล้วก็แพนกวีน
แล้วก็แพนกวิน เย่